สวัสดีครับ เรียนผู้อำนวยการ หัวหน้ากลุ่มงาน หัวหน้างาน และบุคลากรทุกท่าน กับผม นายทวีสิน สง่าลี ชื่อเล่น น็อต อายุ ยี่สิบสี่ ปี สอบบรรจุคัดเลือกได้เป็นลูกจ้างชั่วคราวเงินบำรุงรายเดือน ตำแหน่งพนักงานช่วยเหลือคนไข้ เริ่มปฏิบัติงานตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปฏิบัติปฏิบัติงานที่กลุ่มการผู้ป่วยในชายหนึ่งครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ เรียนผู้อำนวยการ หัวหน้ากลุ่มงาน หัวหน้างานและบุคลากรทุกท่านครับผมกับผมนายวรบสุขใส ชื่อเล่นรบอายุ ห้าสิบสี่ ปี ได้สอบบรรจุคัดเลือกได้เป็นลูกจ้างชั่วคราวเงินบำรุงรายเดือน ตำแหน่งพนักงานผู้ช่วยเหลือคนไข้ เริ่มปฏิบัติงานตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปฏิบัติงานที่กลุ่มงานการพยาบาลผู้ผู้ป่วยพิเศษครับผม ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ เรียนผู้อำนวยการ หัวหน้ากลุ่มงาน หัวหน้างาน และบุคลากรทุกท่านครับ กับผม นายวุฒิชัยลิมโพ ชื่อเล่น เจ อายุ ยี่สิบสาม ปี สอบบรรจุคัดเลือกได้เป็นลูกจ้างชั่วคราว เงินบำรุงรายเดือน ตำแหน่งพนักงานผู้ช่วยเหลือคนไข้ เริ่มปฏิบัติงานตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองห้าหกสี่ ปฏิบัติงานที่กลุ่มงาน ตึกผู้ป่วยในชายหนึ่งครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ เรียนผู้อำนวยการหัวหน้ากลุ่มงาน หัวหน้างานและบุคลากรทุกท่านครับ กับผมนายปฏิพัฒน์สอนสุภาพ ชื่อเล่นชื่อเอส อายุ ยี่สิบสาม ปี สอบบรรจุคัดเลือกได้เป็นลูกจ้างชั่วคราวเงินบำรุงรายเดือน ตำแหน่งพนักงานพิมพ์ เริ่มปฏิบัติงานตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปฏิบัติงานที่กลุ่มงานสารนิเทศและประชาสัมพันธ์ครับ